สวัสดีอีกครั้งค่ะพี่น้อง ทุกคนทุกคนเนาะค่ะ ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ค่ะ มาเก็บต่อเลยพี่น้องค่ะ ทุกคน มื้อนี้ เก็บเห็ดดำคือเก่าค่ะ คลิปนี้ก็ มื้อนี้ก็มา คลิปยายโอก็สิลงเป็น EP เรื่อยๆ เนาะค่ะ EP 1 EP 2 เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ได้เวลาออกมาป่าเนาะค่ะ ออกมา คันออกเข้าป่ามาแล้วก็ต้องให้มันคุ้มเนาะค่ะ โอ้โห พี่น้อง น้อยๆ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ด เกิดอาการปวดแอวแล้วเด้อพี่น้อง ก้ม ก้ม เงยเงย โอ้โต เบิ่ง เป็นแถวยาวเลย โอ้ย งาม น้อยๆ หลาย ยายโอก็บ่เอาค่ะ เบิ่งพี่น้อง ขายาวๆ เลยค่ะเนี่ย โอ้ย ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ลูกหลานมาหาเก็บเห็ดเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ที่มาชมให้กำลังใจยายโอ สงสัยฮอยกวางฮอยหยังน้อนี่ มีฮอยคนมาเก็บพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง เจ้ามาเก็บเอาแล้วค่ะนี่ คันทะเลก็อันหายากแล้วค่ะ โอ้ นี่ฮอยเขาเจ้าเก็บเอาแล้ว หาต่อก่อนจ้ะ โอ้ พี่น้อง เบิ่งนี่บ่แม่นเฒ่าแล้วติหั่นนี่ โอ้ ยังค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะนี่ รวบเลยค่ะ ถึงอันนี้ใหม่พร้อม ยายโอก็ได้ โอ้ อันนี้ก็ โอ้ แห้ง โอ้ แห้งแล้วค่ะนี่ โอ้ งาม นี่เห็นอยู่ค่ะนี่ มองนี่ค่ะ ทุกคน นี่ โอ้ย นี่ มองนี่ก่อนจ้ะ นี่คือเขาบานแฮงแล้วค่ะนี่ หันมอดมันมอดหนาเนาะค่ะ อันดอกกะสิ ขาอันเห็ดแม่ค่ะ กะสิยาว โอ้ ทั้งหญ้าทั้งมอดพี่น้อง มานำกันสองพี่น้องนี่แหละค่ะ ทุกคน โอ้ย ไปเอาหม่องหั้นอีกค่ะ มาค่ะ นี่ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง หาต่อก่อนจ้ะ ขาอวบๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้ย ฝนก็จะแม่นถิ่มช่วง พู้นน่ะ เป็นแถวยาวเลยค่ะ แต่ว่ามันยังน้อยค่ะ เอาบ่ได้ น้อยหลายยายโอก็บ่เอาค่ะ เป็นสายยาวเลย เพิ่นน่ะ โอ้ย เออ พี่น้อง เบิ่ง อย่าว่าข่อยว่าอันนี้เด้อ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ น้อยๆ เต็มเลยค่ะ พุ้นน่ะ เต็มเลย โอ้ย เอาบ่ได้ดอกค่ะ ถิ่มไว้ให้เขาเป็นเชื้ออีก ย่างต่อก่อนค่ะ หอบแหกๆ เลยขึ้นเขา เลือกเอาค่ะพี่น้อง นี่ ขาอวบๆ อื้อหือ เงิน เนี่ย โอ หาเลือกเอาพุ้นนะ ยาวเหยียดเลยค่ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ข้อยก็สิเลือกเอา ทุกคน กำลังขึ้น หาเลือกเอาค่ะ โอ้ย เลือกเอาเด้อพี่น้อง น้อยโพด เอาบ่ได้ โอ้ย โอ้ย เป็นยาวเหยียดเลย ป๊าดโต ข้อยสะออนเห็ด มันหลาย มันเป็นพืชยาวเลย ป๊าด พุ้นน่ะ พี่น้อง